สวัสดีนะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิว N นะ Hundred JP หกสิบห้า Magnite นะครับกับ Hundred JP ห้าสิบแปด Magnite นะครับเป็น N เส้นเล็กทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะมีเล็กมากนะครับเล็กมากๆกับเล็กเนาะก็เป็น made in Japan ทั้งคู่นะครับนี่ made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคืออันเนี้ยคือเป็นรุ่นท็อปที่สุดละปกติอ่ะเฮียถามก้าวก่อนก้าวเคยขึ้นพวกจุดห้าแปดหรอปะ
จุดห้าแปดไม่เคย
แล้วรู้ราคาปะ
ราคาไม่รู้เลย
คือปกติอะพวกจุดห้าแปดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบบวกบวกนะ
แพงมาก
ใช่ใช่พวกอย่างพวกคิซูน่าอะไรพวกเนี้ยจะแพงมากนะครับแล้วก็พอจุดหกสามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น N top แล้วถูกไหม
ใช่เพราะว่าหกสามนี่เล็กแล้วนะเคยตีเคยตีเล็กสุดก็คือหกสาม
เล็กแล้วใช่ อ่าหกสามเนี่ยเล็กแล้วถูกปะแต่หกสามเนี่ยก็คือคือจะแพงที่สุด
ใช่ ใช่ใช่ใช่ราคาจะแพงสุดแล้วในในหกสามหกห้าหกหกเออประมาณเนี้ยครับอยู่ประมาณนี้
อ่าเหมือน ใช่ใช่พวกเนี้ยจะแพงสุดละนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น N top นะครับของ Hundred นะครับก็ตัวห้าแปดเนี่ยจะเป็น N ที่ที่บริษัทให้ขายไม่เกินสามร้อยนะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นจุดห้าแปดเนี่ยอันนี้จะถูกที่สุดละในตลาดนะครับไม่เกินสามร้อย
แต่ราคาถูกมากเลยนะห้าแปด
สามร้อยใช่ใช่
เส้นเล็กกว่าหกสามอีก
ซึ่งปกติมันจะเทียบกับพวกประมาณสักถูกกับพวกโนหนึ่ง วี บี เอส หกหก
อ่า
เออใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะครับจะเทียบกับตัวนี้แต่ตัวเนี้ยก็น่าจะประมาณนี้เหมือนกันไม่เกินสามร้อยนะครับสำหรับ
ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียง
JP หกสิบห้า Magnite นะอ่ะทีนี้มาดูข้างหลังกันดีกว่าดูชาร์จพลังนะครับเขาก็นี่นะครับก็คือชัดเจนเนาะว่าทุกอย่างใกล้เคียงกันเนาะทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่ต่างกันชัดเจนเนี่ยคือความทนแน่นอนละจุดห้าแปดอ่ะ
เส้นเล็ก ต้อง
มันทนไม่เท่ากับจุดหกห้าอยู่แล้วนะครับนะแต่เรื่องเสียงเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันดีแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวมาฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะอันเนี้ยผมลองแล้วก้าวได้ลองไปนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เรามาลองอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับไปก็ขออนุญาตไว้ก่อนลืมนะครับถึงแม้จะเป็น
ใช่ใช่ แน่นอน
เอ็น หนึ่งร้อย นะครับเป็น N ของบริษัทลีนิง หนึ่งร้อย นะเราก็เลยขออนุญาตลองกับ เอฟ สิบสอง นะเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเป็นไม้ประจำเราเนาะ
ใช่เป็นไม้ที่เราตีประจำเนาะ
ไป เท่าไหร่
เขาคือมาเลยนะ
ได้ สามหนึ่ง สี่ แม่น เหนื่อยวะ เท่าไหร่ เย่ อย่าไม่ล้างได้เลย ได้
ไม่ได้พี่แม่
แบ็คสังหาร ผมมิดเลยนะ เจ็ด เจ็ดแปด โดนนำอยู่ เอาเอาหกห้าก่อนหรือห้าแปดก่อน
เอาหกห้าก่อนแล้วกัน
เอามานะครับ ขออนุญาตพูดถึงไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ เจ พี Magnite หกห้า นะ ขออนุญาตพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับอ่ะก้าวก่อน
สำหรับเก้านะ ก็รู้สึกว่ามันตีง่ายนะ
อือฮึอือฮึ
หกห้าเป็นเส้นที่ตีง่ายแบบมาตรฐานที่เราตีกันเลย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งอาจจะมีความกระตัวเนี้ยตัว เจ พี เนี่ยอาจจะมีความกระด้าง
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ที่เคยตีโนหนึ่งปะ
ตี
เป็นไง เทียบกัน
คล้ายนะ
คล้ายใช่ครับคล้ายคล้ายคล้าย
คล้ายคล้ายกันคล้ายกับโนหนึ่งแต่ซึ่งซึ่งถามว่าโนหนึ่งอาจจะตี
อ่าฮะอ่าฮะ นุ่มกว่าหน่อยนึงนุ่มกว่าหน่อยนึง
นุ่มกว่าหน่อย ใช่ครับ แล้วก็ก็ชอบหกห้าตรงที่ว่าเอ่อเวลา control ลูกมัน control ง่าย
อ่าอ่า
ใช่ feeling มันจะคล้ายๆกับตัวที่เราตีกันประจำ
ตีประจำใช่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 
ใช่เอ็นที่ใช้ประจำซึ่งพอมันเป็นไม้ที่เราใช้ประจำด้วยนะครับ แล้วบวกเอ็น
ฮะ
ที่เราไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่เราไม่แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ แล้ว
อ่าฮะ
ราคาก็
ใช้ได้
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 ถ้าสำหรับคนที่ตีทุกวัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ว่าซื้อไปเหมาะตีง่ายครับ
เหมาะ
คนที่ใช้หกห้าอยู่นะครับใช้
ดี จุดจุดหกห้าจุดหกห้า
ใช่จุดหกห้าอยู่ แนะนำว่าเอาตัวนี้ไปใช้ก็สนุกดีเหมือนกันครับ สนุกสนุกมากนะเฮียคิดว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่ อย่างผมใช่ไหมอย่างเฮียนะอ่าปกติอะผมอะพูดตรงๆนะก้าวก็รู้ว่าเฮียเป็นคนตีเอ็นแถม
ใช่
คือผมอะไม่เคยตีผมไม่อันนี้พูดตรงๆว่าไม่ได้ตีเอ็นท็อปมานานนะ
ใช่ใช่ใช่
นานเลยอะนานมากอะแบบก็
ก็อะไรก็ได้นะเรา
ใช่ใช่ใช่ครับปกติผมจะตีเอ็นแถมเลยครับที่แบบว่าแถมมาเงี้ย เอ พี หก วี เอส หก คินจุดหกหกอะไรก็ได้ที่อยู่ใน
อ่าใช่
range จุดนี้
ใช่ใช่
ผมตีได้หมดนะแล้วผมก็ไม่เคยซีเรียสเลยว่าเป็นเอ็นอะไรหรือบางทีลูกค้าแกะซองแล้วลูกค้าไม่เอาเงี้ยแบบหมายถึงว่าแกะซองปุ๊บเขาเปลี่ยนสีผมก็ตีอันนั้นแหละนะครับ
ใช่
ก็ถามว่ามาตีตัวนี้ปุ๊บแล้วรู้สึกไงเด้ง
ใช่เด้ง
เด้ง control ลูกง่ายนะครับแล้วผมมาเป็นคนไม่ตัดเอ็น
อืม
แล้วเอ็นเฮียเก้าเห็นตีนานมาก
เวลาตีตีนานตีนานครับ
สองสามเดือนอะ
อย่างของก้าวเงี้ยเอาตีด้วยตีกับเด็กด้วยเนาะก็
เออ
ไม่ถึงเดือนนะ
อ่าใช่อย่างก้าวไม่ถึงเดือนอย่างเฮียเนี้ยก้าวก็เห็นว่าขาดน้อยมากนานมากจะขาดนะครับขาดแบบบางทีแบบผมใช้สี่ไม้ฮะก็จะอยู่แบบประมาณเออสี่เดือนห้าเดือนบางทียังไม่ขาดเลยเอ็นมันก็จะหย่อนหย่อนนะครับแล้วก็บางทีตีปุ๊บมันก็จะออกเยอะออกง่ายเพราะเอ็นมันหย่อนแต่พอมาตีตัวนี้ปุ๊บอะเออ
ขาดแล้ว ก็วนใช้เนาะ ใช่ใช่
control ลูกง่ายกว่าไม้ที่ปกติตีด้วยอาจจะเพราะแบบเราขึ้นใหม่อะแล้วมันตีดีตีสนุกอย่างเมื่อวานอะที่เฮียตีอะก้าวก็รู้ว่า
ใช่
speed ลูกมันมันเร็วนะ
คือมันถามว่าเข้ากับตัวตัวเอ็นที่เราติดจำไหมก็นิดนึง
อืม อ่าฮะ
คือแต่เมื่อวานอะชอบนะ
อ่า
คือ speed ลูกอะมันมีมันเห็นมันชัดเลย
อ่าใช่มันเห็นเลยนะครับด้วยความใหม่ของเอ็นด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่ตัวเอ็นเด้งลูกมันมาเร็ว
จริง
ใช่ใช่เมื่อวานตีเกมกัน
ตีตีดีถ้าเกิดสำหรับผมอะสมมติ วี บี เอส หกหกกระด้างสุดไอ เจ พี หกห้าอยู่นี่แล้วก็โนหนึ่งนุ่มสุด
อ๋อครับเอ่อแล้วตอนเนี้ยก้าวก็มาตี วี บี เอส หกหก
อ่ะฮะ
ที่ประจำนะครับที่ประจำก็รู้สึกว่าตัวนี้ตีง่ายกว่า
อ่ะฮะ
วีบี
นิดนึงนะนิดนึง
เอส หก หก ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือมันก็อยู่กลางๆอ่ะ
ใช่
อยู่กลางๆคือ
คือกลางกลางใช่ครับ
ไม่ไม่ได้แบบหวือหวาแต่แต่แต่ตีสนุกสำหรับก้าวนะก็รู้สึกว่าเออจับครั้งแรกก็เลยรู้สึกว่า
ใช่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  ตีได้เลยอะตีสนุกนะครับเด้งด้วยอ่ะมาที่จุดมาห้าแปดกันนะ
ตีสนุกตีสนุกครับ ก็มาตัว
เส้นเล็ก
N เส้นเล็กห้าแปดครับ
อือ
ทำเก้ารู้สึกว่าคนที่ไม่ต้องการเส้นใหญ่
อ่ะฮะอ่ะฮะ
แล้วแบบชอบเสียง
อ่ะฮะ
ชอบ feeling ที่มัน
อืม
มันมันเด้งมันมันมันแบบเด้งเด้งเลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อันเนี้ย
แรม
ได้แรมแรมเลย
แล้วแล้วเมื่อกี้ตีอ่ะอันนี้ก็เสียงดีแล้วเนาะ
เสียงดีหกห้าก็เสียงดีนะครับ
แต่อันนี้มันขั้นกว่าเนาะ
แต่เสียง มันมันวิ่งอ่ะมันมันมันแบบเวลาเราตีเราเราต้องต้องการเสียงที่มันเพราะๆก็ว่าตัวเนี้ย
ใช่มัน ใช่ใช่จุดจุดห้าแปดดีกว่า
ใช่จุดเข้าไป
มันใช้คำว่าใสดีกว่ามั้งใส
ใช่เสียงมันใสอ่า
มันแบบใสกว่านะครับ
พอเส้นเล็กอะมันจะมี feel ของมันเวลา
ตีตีแล้วเหมือนแบบมันเป็นเสียงแตกกันเนาะ
ใช่ใช่
แบบมันแบบมันแบบเงี้ยนะครับ
แล้วยิ่งลูกสะกิดแบบ
อ่าใช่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 
โดนอ่ะ เราต้องการเบาอ่าทอนแรง
อ่า อ่า
ใช้คำว่ามันไปเลย
ไปเลยใช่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 ดีจริงดีจริง
มันเบาเลย ใช่มันดีมันดีมันเด้งมากแต่ก็ถามว่า control
อืม
ก็รู้สึกว่าพอ
control ยากนิดนึง
control ยากนิดนึง
ครับ
สำหรับเก้าแล้วพอเก้าตีโหเก้าตีหกหกอะ
อ่าใช่มันต่างกันเยอะนะจุดแปด
แล้วพอมาตีห้าแปดมันรู้สึก แทบเราออกเราจะออกแรงเยอะกว่าปกติเอ็นเอ็นหนานะ
อืม
พอมาใช้ตัวเนี้ยโหนิดนึงสกิดนิดไปแล้ว
สกิดนิดเดียวมันไปแล้วอะนะครับเอ็นเด้งเด้งมากนะอันเนี้ยคือถ้าเทียบกันสองตัวคือเอาเป็นว่าไปลองกันแล้วลองขึ้นดูสมมติมีสองไม้ที่เหมือนกันลองขึ้นอันนี้อันนึงขึ้นนี้อันนึงแล้วผมมั่นใจเลยว่าทุกคนอะรู้สึกว่าอันเนี้ยสมมติใช้แรงเท่ากันอะตีไปไกลกว่า
ก็เลยรู้สึกว่า ใช่ ใช่ไปไกลกว่า
เนาะ
ก็ถ้าถามว่า save แรงอ่ะเยอะตัวเนี้ย save แรงเยอะครับสำหรับผู้เอ่อก็บอกว่าถ้าผู้หญิง
ใช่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  อ่า
ที่เขาสายเล่น
เออ
แต่ว่าไม่ได้หนักไม่ได้อะไรมากมาย
อ่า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 
ห้าแปดเนี่ยน่าเอาไปเอาไปลองเล่นดูอาจจะได้ใช้ได้นานแต่ถ้าคนที่ชอบให้เอ็นอยู่ได้นานหน่อย
เอาไปลองใช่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  อืม
หกห้าก็เสียงเพราะไม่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 ต่างกันครับ
หกห้าดีกว่า เสียงเพราะไม่ต่างกัน เด้งเด้งน้อยกว่านิดนึง
นิดนึง
นะฮะแต่อันเนี้ยจะกระด้างหน่อยนะ
ใช่
จุดห้าแปดอ่ะจะกระด้างหน่อยนิดนึง
แต่ถ้าคนอยากลองอ่ะเอาไปตี สนุกสนุกมาก
เด้งแน่นอน
ก็ก็ถือว่า มันกับราคาของมันอะ
อืม
เส้นเล็กด้วย
ใช่
ราคาถูกด้วย
อืม
ไม่ถึงสามร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่าเออเอาไปใช้ครับ
เอาไปใช้ดู
เอาไปใช้คุ้มกว่าที่แบบเราจะใช้ คือถ้าต้องการลองเส้นเล็กนะ
อ่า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 
ดีกว่าเราไปใช้จุดหกสามที่มันราคาแพง
ใกล้แพงกว่าหน่อยนึง
อ่าใช่ครับ
ไปลองดูนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ฝากฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมก็ได้ หรือว่าเพจลีหนิงก็ได้นะครับ หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดก็ได้นะครับ
ไปลองดูนะครับ
ใช่ ขอบคุณลีหนิงไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ มา